แหล่งการเรียนรู้นราธิวาส
มาเตอะพี่น้อง
วันนี้เราก็มาโยเทดินนรา
ตำบลบางขุนทอง
อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสจ้า
เทเน่เนี่ยเขาก็ยังกิจกรรมหลายอย่างนะคะ ให้เด็กๆทำ
เช่นการปั้นดินเผา
การระบายสีแล้วก็การเพ้นภาพ
ขั้นแรกเลยเราก็มาเลือกดินปั้นตรงนี้
เลือกเทนั่งแลนด์มาร์คสวยๆ
แล้วพี่พนักงานเขาก็จะเตรียมสีมาให้เราค่ะ
จากนั้นก็ให้เด็กๆบรรเลงได้เต็มที่เลย
เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะมาเลี้ยงกระต่ายค่ะ
อาหารกระต่ายเนี่ยก็สิบบาทต่อกำนะคะ
จีบอกว่าไพลินกับแพรวาชอบมาก
นอกจากนั้นแล้วเขาก็ยังคาเฟ่น้ำด้วย
คาเฟ่ของเขาก็จะออกแนววินเทจ
แล้วก็ยังเมนูให้เลือกหลากหลาย
ส่วนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศรอบๆเทร้านนะ
อากาศร่มรื่น
เหมาะกับการพักผ่อนวันหยุดมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ยังสถานที่ละหมาดเอาไว้ให้พี่น้องชาวมุสลิมด้วยนะ
สำหรับใครที่อยากมามา
สามารถจับพิกัดจาก Google Map ได้เลยนะ
อย่าลืมพาเด็กแวะมาทำกิจกรรมสนุกๆ
เทดินนราได้นะคะ
รับรองว่าได้ทั้งความสนุกความรู้แน่นอนค่ะ
มาเตอะพี่น้อง